เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online สี่ทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HERETUU FIFA สี่นะจ๊ะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะเฮียก็จะมาทำฟูลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุค เก้าสิบ ถึงปี สองพัน ต้นๆนะครับคือถ้าเอาตั้งแต่ปี เก้าสิบ อย่างเดียวมันก็ไม่ครบทีมนะฮะเพราะว่าพวกไรอันกิก ยาสตัมคันโตนาแบ็คแฮมก็ไม่มีในเกมนะฮะส่วนโอเล่กุนนาโซชาก็มีแค่เป็นโค้ชเฉยๆเองในเกมก็ไม่มีให้เล่นแล้วพวกคันโตนาแล้วก็เดวิดเบ็คแฮมนี่ไม่รู้ว่าชาตินี้เซิร์ฟไทยจะได้เล่นหรือเปล่านะ ใครเป็นแฟนแมนยูอย่าลืมถูกใจคลิปนี้ด้วยครับดูซิว่าแฟนแมนยูจะเยอะขนาดไหนอ่ะก็เข้าไปดูฟูลทีมกันเลยครับผมนี่แหละครับฟูลทีมปีศาจแดงนะฮะบอกเลยว่าแต่ละคนนี่เป็นขวัญใจแฟนบอลทั้งนั้นเลยฮะ ก็มาดูกันที่กองหน้าก่อนเลยครับผมก็เป็นเวนลูนี่นะฮะย้ายจากเอเวอร์ตันมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะฮะเรียกได้ว่าเป็นนักเตะ สองพัน ต้นๆนะฮะกองหน้าคนต่อมาครับก็จะเป็นลุดฟานิสเตลอยครับผมก็ย้ายมาจาก พี เอส วี ไฮโฮเฟนครับย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะฮะก็มาดูกันที่กองหน้าอีกคนหนึ่งครับก็เป็นน้าหมีเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมนะครับผมก็ย้ายจากสเปอร์มาแมนยูเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะฮะก็เป็นนักเตะยุค เก้าสิบ นั่นเองต่อมาก็เป็นเด็กเก่าแมนยูครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับก็ย้ายมาจากทีมสปอร์ติ้งลิสบอนครับย้ายมาแมนยูเมื่อปี สองพันสาม นะฮะย้ายมาก่อนลูนี่นะปีเดียว มาที่ตำนานกองกลางหัวเพลิงครับก็เป็นพอลสโคลนะฮะก็เป็นเด็กฝึกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมก็ขึ้นทีมชุดใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะฮะก็มาต่อกันที่ตำแหน่งกองกลางตัวรับนะฮะก็จะเป็นรอยคีนนะครับผมย้ายมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์มาอยู่กับแมนยูเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะฮะก็เท่ากับพอสโคลขึ้นชุดใหญ่พอดีมาดูกองหลังแมนยูทั้งสี่คนนะฮะก็คนแรกจะเป็นแกรี่เนวิลครับก็เป็นเด็กฝึกของแมนยูนะฮะขึ้นชุดใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับผมเซนเตอร์คนแรกก็จะเป็นริโอเฟอร์ดินานด์ครับย้ายมาจากลีดยูไนเต็ดนะครับย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี สองพันสอง ครับผมเซนเตอร์คนต่อมาก็จะเป็นโคราดปิเก้นะฮะก็เป็นเด็กฝึกจากบาร์เซโลนาครับย้ายมาแมนยูเมื่อปี สองพันสี่ นะครับผมต่อมาก็จะเป็นโรลองบองนะครับผมย้ายมาจากอินเตอร์มิลานมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะฮะต่อมาก็เป็นตำแหน่งโกลนะครับก็จะเป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะฮะก็ย้ายมาจากทีมบอนดี้มาอยู่กับแมนยูเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับก็เป็นนักเตะ เก้าสิบ นั่นเองส่วนแผนและแท็กติกในเกมนะครับก็สามารถดูได้ที่แฟนเพจ HERETUU FIFA ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็เข้าไปลุยกันเลยครับผมโอเคครับก็เข้ามาลุยกันในเกมเลยฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม หืม ยังแย่งมันไม่ได้โอ้โหเซฟไว้ได้ครับผม เฮ้ยเปิดมาซ้ำอีก โอ้โห เฮ้ยกดผิดโอ้โห โดนมาโอ้โห ยิงเต็มข้อเลยชิบหายเจ๊งเลย นี่เป็นไงอะเจอเฟอร์ดินานด์ของพี่ เนวิลเนวิล โอ้โหแม่งเหนียวนึบ ส่งมาฟานิสตลอด ยิงโอ้ไม่เข้า โอ้ยเฮียหลังโล่งเลย เอาไงวะเนี่ย เนวิลดักทางเอ้าเฮ้ยหายโอ้โหโดนซ้ำไปดิเฮ้ยอะไรวะโดนไปสองศูนย์เลย มาพี่เจ้าคืนนะน้อง แม่งประกบติดหนึบ เฮ้ยแม่งโห เอ้ยมาวะ บอลที่ฟานิส ยังหนึบ มาสวยยิงเรียบร้อยครับผม ตีไข่แตกได้ครับผมหนึ่งต่อสองนะฮะโอ้โหเจอลูกยกเข้าไปเออแดก โยนมาสวยพอสโค เปิดมา ลุดป่งโอ้โหออกไป เฮ้ย ยังไงวะเนี่ยเข้าบอกวะ โอ้โหไม่เข้าเว้ย มา มาเชอริงแฮม ดึงจังหวะไว้ก่อน เข้าในมาฟานิสจริงเฮ้ยแม่งเข้าเว้ยแม่งยิงได้ยังไงวะ โอ้โหประกบติดหลังเต็มๆ มา เฮ้ยแม่งหักหลบเว้ย นี่เป็นไงเอ้ยยังไม่พ้นว่ะ เฮ้ยโอ้โหเซฟไว้ได้ เปิดมา โอ้โหโดนเลยลูกมงหืมแม่งนำอีกแล้ว ไอชิบหาย มาพี่เปิดมา ลุด จับบอลแม่งไม่ค่อยดี มาที่เชอริงแฮมน้าหมีน้าหมีให้โรนัลโด แทงทะลุมาโอเค ยกมายิงโอ้ยเข้าเว้ยเป็นไรอ่ะเจอลูกยกของพี่ บอกเลยแต่ลูกโคตรแจ่ม มาโอ้โหแม่งพลาดว่ะเอ้าได้อยู่ครับ ยิงโอ้ยเซฟไว้ได้ นาทีเก้าสิบว่าไม่ทันเนี่ยเสมอแน่ เอ้าเฮ้ยส่งมาว่ะเฮ้ยยังไม่หมดเวลาเว้ย เอาว่ะได้ลุ้นได้ลุ้น ลุ้นลุ้น โอ้โหแม่งประกบติดปั่นไปดิโอ้โหชนเสาออกไอชิบหายเอ้ยแม่ง เกือบสวยแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งเกือบชนะแล้ว โอ้โห พลาดเลย ก็มาต่อกันที่ไฮไลท์เลยครับผมที่ผมเล่นไว้นะ ฟานิสปั่นไปโอ้โหลูกนี้ก็ยิงได้คม โกถึงกระเวอ เตยโศกมา จังหวะนี้โรนัลโดโอ้โหกระดกบอลไปสวยว่ะ สวยเลย เฮ้ยหักหลบมา เบอร์ปาตอฟมาสวย ยิงไปแต่ติดเซฟลุดซ้ำเข้าไป บอกเลยว่าสวยพี่สวย จังหวะนี้ชไมเคิลโยนมาให้รุสฟานิสลอย หลังขึ้นมาเติมเกมหมดเลยฮะเลยโล่งๆ กระดกบอลมาแล้วก็ซัดไกลเข้าไป บอกเลยลูกนี้ก็สวยบอกเลยว่าฟานิสตลอยนี่แม่งจบสกอร์แม่งอย่างดี แต่ว่า skill น้อยไปหน่อย มาที่เวลูนี่เวลูนี่ซีดาน turn มา เปิดมาโขกไปโอเค บอกเลยว่าโรนัลโดปีนี้แม่งโคตรผิวแล้วก็ไม่แพงด้วย บอกเลยว่าคนนี้แม่งเด่นเรื่องยิงไกล มากันที่จังหวะนี้เชอริงแฮมแทงทะลุมาฟานิสลอยวิ่งแซงกองหลังไป แล้วก็ชิปเอ้า <laughs> ลูกนี้แม่งโคตรปิ้นเลยแม่งเตะเข้าตัวเองเฉยมากันที่พอสโคครับเปิดมาโอ้โหแม่นยำมากแล้วก็ลูนี่หม่งเข้าไป บอกเลยว่าพอสโคนี่เปิดบอลโคตรแจ่ม เนี่ยท่าประจำตัวมาแล้วโรนัลโดอุ้ม เวลูนี่เวลูนี่ skill มา ให้ลอยคีนซัดเข้าไปครับโกเซฟไม่ได้ครับผม น่าจะเป็นชไมเคิลนะเซฟไม่ได้นะ จังหวะนี้รอยคีนดูการเข้าปะทะ โหจังหวะนี้เบียดโอ้โหกองหน้าปิว มากันที่เวลูนี่เวลูนี่เทพยิงไกลยิงไม่แต่ว่าชนเสาเด้งออก โหก็เสียดาย มากันที่จังหวะนี้โรนัลโดแตะบอล กระดกบอลมายิงเข้าไป ชนเสาอีกแล้วโอ้ ลูกนี้เข้าโคตรสวย เนี่ยทำไมเคลื่อนเซฟได้ครับโอ้โหเกือบเกือบ มาดูกันที่จังหวะนี้ครับโอ้โหหลุดมายิงทำไมเคลื่อนเซฟหนึ่งจังหวะเซฟสองจังหวะครับโอ้โห โอเคครับสำหรับไฮไลท์ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I know, I know, I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a.